สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มี คลิปวิดีโอนี้ฝาก ถึงไอ้พี่ที่ เอาหมูแม่พันธุ์ผมไปนะครับ ที่ตัวที่คู่กันนะครับเมื่อนี้ผมจะผสมแล้วนะครับ พี่น้อง นะครับไอ้ นี่ครับ นี่คือเป็นเมือกนะครับ เมือกจะกองอยู่นี่ครับไหลติงๆเลยครับ นิ่งสุดๆแล้วครับมื้อนี้ แรกนี่ผมก็จะรีดนะครับ รีดจะผสมตอน ค่ำๆประมาณ หกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ ครับนิ่งสุดๆเลยครับ หยดติงๆเลยครับนี่ แม่สาวนะครับพี่น้อง ของอายแล้วก็น่าจะขึ้นน่าจะติดสัดพร้อมกันนะครับ นี่เป็นรอบที่สามนะครับ ทำการอาบน้ำแล้ว แต่ดูเหมือนจะจะบ่เกี่ยงไปเลยนะครับ ตัวที่คู่กันนะครับนะครับนิ่งสุดๆนั่งได้เลยนะครับ ครับ มารอบค่ำนะครับ ต่อจาก ตอน บ่ายนะครับ ตอนนี้เรา ผสมเรียบร้อยแล้วครับ น้ำเชื้อค่อนข้างจะ ดู ดูดี ดูดีแห้งนะครับแล้วก็ เก็บทุกเม็ดเลยครับบ่มี บ่ ไม่มีการไหลย้อนนะครับ ครับ ผสมไปแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงค่ำตอนนี้เป็นวันที่สามนะครับ ที่สามกุมภา ทำการผสมหลอดแรกนะครับ นะครับ ตอนก่อนก่อนผสมผม ก็ได้รีดน้ำเชื้อนะครับ รีดน้ำเชื้อก็ เอามา ไปเฮ็ดอยู่บ้านนะครับไปทำการตี สารละลายนะครับ แล้วก็ กลับมา กลับมาผสมนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ เดี๋ยว คลิปวิดีโอนี้ก็ใส่ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นการผสม ผสมเทียมนะครับบ่แม่นการ เอ่อ การผสมเทียมเนาะครับ นี่ครับ ผมจะเอาเม็ดสาคูแล้วก็เป็นน้ำเชื้อน้ำเชื้อที่ผมจะรีดออกจาก พ่อพันธุ์นะครับ ผม เอาให้เขามาดมนะครับ เป็นการผสมเทียมนะครับ บ่แม่นเป็นการอนาจารใดๆนะครับ ครับ แม่แรก นี่ผสม ตัวนี้เป็นสัตว์สัตว์รอบที่สามนะครับพี่น้อง แต่ตัวนี้ตัวนี้ก็เริ่มเป็นสัตว์รอบที่สามเหมือนกันแต่ว่าอายุยังน้อยอยู่ครับ ผมรอให้อีกขึ้นอีกสองสองรอบนะครับ ที่เป็นสัตว์อีกสองรอบ ค่อยจะทำการผสมนะครับ คอกไฟฟ้าบ่ถึงกับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งด้านหลังเนาะครับ เราจะคาเดือย คาเดือยไว้แบบนี้ประมาณ สิบยี่สิบนาทีนะครับ เอาไว้นานเท่าใดแฮ่งดีนะครับ จนกว่าจะจะหลุดออกมาเอง เพราะว่าเป็นการ ป้องกันบ่ให้น้ำเชื้อไหลออกมานะครับ แล้วก็ เป็นตัวแทนของ ถ้าเป็นการผสมจริงนะครับ เป็นการผสมจริงจะจะแทนเม็ดสาคู ของการผสมจริงจะเป็นมีเม็ดสาคูนะครับ ไอ้ปิดปิดกันไว้บ่ให้น้ำเชื้อไหลย้อนนะครับ คือที่ผมรีดออกมา อยู่ในแผ่นกรองนะครับ เขาจะเป็นเม็ดสาคูเขาจะต้องกรองออกในกรรมวิธี ไอ้ของการ ผลิตน้ำเชื้อนะครับ คือต้องกรองเม็ดสาคูออกนะครับ แล้วก็เราก็มาใส่สารเลี้ยง ถึงการ ไอ้ ตัวนี้เป็น เป็นแม่สองสายนะครับ เป็นแม่สองสายแล่น เลดกับลาดไว้นะครับ ที่ผลิต แม่เขาจะเป็น แล่นเลดนะครับ แต่ว่าส่วนพ่อเขาจะเป็นลาดใบนะครับ แล้วก็ ตอนผสม รอบนี้ เอาพ่อสุดท้ายลง ผสมก็จะเป็นพ่อ ดูล็อกลอยนะครับ ดูดูล็อกลอยเราจะผลิตเป็นหมูสามสายนะครับ ที่เขาขอดออกมาจะเป็นหมูสามสาย เพื่อจะ ให้สากสวยนะครับสำหรับ เขียงเพิ่น เอาไปใส่ ไปจำหน่ายนะครับ เพื่อให้มันหน่อยเนื้อแดง หลายนะครับ ถ้าเป็น ผสม พอขาวลาดไว้หรือว่าแล่นเลดเขาจะค่อนข้างจะมีน้ำมันนะครับ จะบ่เหมาะกับการ ผลิตเป็นหมูขุนส่งเขียงนะครับ นี่ก็เป็นผมก็ คาไว้สักพักหนึ่งนะครับ พูดถึงน้ำเชื้อนะครับ เอาน้ำเชื้อที่น้ำเชื้อที่ผมผลิต ผลิตอยู่ก็ประมาณ ถ้าเรารีดครั้งหนึ่งก็จะ ผมจะเฮ็ดอยู่ประมาณสิบหลอดนะครับ จะบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดหลายแรง อยู่ประมาณสิบหลอด แล้วก็ เพราะว่าเอา ความหนาแน่นไว้นะครับ เพราะว่าเรามี หมูพ่อพันธุ์อยู่สอง สองพ่อนะครับ เพราะว่าจะได้สับกัน รีด ก็ ตกอาทิตย์หนึ่ง เจ็ดมื้อหรือสิบมื้อจะได้รีดครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกร รับน้ำเชื้อจากผมไปแล้วจะมี เปอร์เซ็นต์การ ไอ้ผสมติดจะสูงนะครับ เพราะว่าตัวสเปิร์มเขาจะค่อนข้างจะหลาย บางเจ้าก็จะเฮ็ดเอาปริมาณนะครับ แต่ว่า บ่รู้ว่า ไอ้ เปอร์เซ็นต์การผสมติด จะหลายบ่นะครับ แต่ว่าเราจะบ่ค้างตู้ไว้ โดนนะครับ ถ้าเฮ็ดเฮ็ดหลายคือค้างตู้นาน ไอ้ น้ำเชื้อก็จะ drop ลงนะครับ อ่า อ่านะครับพี่น้องครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายเราก็ต้องดึง ดึงออกนะครับ นี่ครับปล่อยค่อยดึงออก เสร็จ สิ้นการ ผสมนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าตอนเช้าก็ประมาณแปดเก้าโมงเราจะเอามาผสมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนผสมก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ อาบน้ำเขาก่อนนะครับทำความสะอาด ตัวแม่พันธุ์ที่จะทำการผสมนะครับ จะจะดีดีที่สุดนะครับ หลังผสมถ้าถ้าได้อาบน้ำอีกรอบหนึ่งก็จะดีแรงนะครับ เพราะว่า ให้ตัวเขาเย็น ผสมแม่สาวก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ